และวางแผนที่จะเดินทางไปสำรวจในวันหยุดสุดสัปดาห์หลายวันต่อมาอันคุณดาราและมะลิได้ตระเวนไปตามวัดต่างๆที่พวกเขาลิดไว้แต่ก็ยังไม่พบวัดที่ตรงกับลักษณะที่ลุงหมายบอกเราจะทำยังไงกันดีแม่ผมว่าเราคงหลงทางแล้วล่ะอันเริ่มท้อแท้อย่าเพิ่งหมดหวังนะอัน เราต้องตามหาพ่อของลูกให้เจอคุณดาราปลอบ แต่เราก็ไปมาหลายวัดแล้วนะยังไม่เจอที่ที่ตรงกับเบาะแสเลย มะลิเสริมแม่ว่าเราลองกลับไปที่บ้านเกิดของพ่อเผื่อจะมีอะไรที่เรามองข้ามไปคุณดาราเสนอก็ดีเหมือนกันครับแม่บางทีเราอาจจะเจอเบาะแสเพิ่มเติมที่นั่นอันเห็นด้วยแล้วทั้งสามคนก็เดินทางกลับไปยังหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของคุณพงษ์อีกครั้งคราวนี้พวกเขาได้ลองไปสอบถามกับชาวบ้านคนอื่นๆดูบ้างเผื่อจะมีใครจำเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพงษ์ได้ ขอโทษนะครับคุณป้าพอจะรู้จักคนที่ชื่อพงษ์บ้างไหมครับ อันถามหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้านพงษ์เหรออึมถ้าเป็นพงษ์ที่เคยอยู่บ้านหลังโน้นล่ะก็ป้ารู้จักนะหญิงชราตอบจริงเหรอครับคุณป้าแล้วคุณป้าพอจะทราบไหมครับว่าหลังจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นคุณพงษ์หายไปไหน อันถามด้วยความดีใจป้าก็ไม่รู้หรอกจะรู้แต่ว่าตอนนั้นพงษ์เขารักลูกรักเมียเขามากนะก่อนไปเขายังมาฝากจดหมายไว้กับป้าฉบับหนึ่ง หญิงชราตอบจดหมายเหรอครับอันและคุณดาราอุทานพร้อมกันใช่จ้ะป้าเก็บไว้อย่างดีเลยล่ะ เผื่อว่าวันหนึ่งจะมีคนมาตามหาหญิงชราเดินเข้าไปในบ้านก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับจดหมายฉบับหนึ่งนี่จ้ะ จดหมายที่พงฝากไว้หญิงชรายื่นจดหมายให้อันรับมาด้วยมืออันสั่นเทาขอบคุณมากครับคุณป้า อันยกมือไหว้คุณดาราเปิดอ่านจดหมายในทันทีในจดหมายเขียนไว้ว่า ถึงดาราและอันลูกรักถ้าหากพวกเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าฉันคงไม่อยู่แล้วฉันเสียใจเหลือเกินที่ต้องทิ้งพวกเธอไป แต่ฉันไม่มีทางเลือกฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้อีกแล้ว ฉันจำเป็นต้องไปฉันรักพวกเธอมากนะและจะรักตลอดไป ฉันจะรอพวกเธออยู่ที่วัดบนยอดเขาที่ที่มีต้นโพใหญ่หน้าโบสถ์ถ้าหากวันหนึ่งโชคชะตาเข้าข้างเราคงได้พบกันอีก จากพงเมื่ออ่านจดหมายจบคุณดาราก็ร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจในที่สุดเธอก็รู้แล้วว่าสามีของเธออยู่ที่ไหนอัน แม่รู้แล้วว่าพ่ออยู่ที่ไหนคุณดาราโพ่กอดอันจริงเหรอครับแม่พ่ออยู่ที่ไหนเหรอครับอันถามด้วยความตื่นเต้นพ่ออยู่ที่วัดบนยอดเขาที่ที่มีต้นโพใหญ่หน้าโบสถ์คุณดาราตอบทั้งน้ำตาในที่สุด ในที่สุดเราก็เจอเบาะแสสำคัญแล้ว อันตะโกนลั่น มะลิเธอรู้จักวัดแถวนี้บ้างไหมวัดที่อยู่บนยอดเขาและมีต้นโพใหญ่หน้าโบสถ์คุณดาราหันไปถามมะลิมะลิรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบฉันพอจะรู้จักอยู่วัดหนึ่งและอยู่บนเขาไม่ไกลจากที่นี่มากนักที่นั่นมีต้นโพใหญ่เก่าแก่อยู่หน้าโบสถ์ด้วยจริงเหรองั้นเรารีบไปที่นั่นกันเถอะคุณดาราพูดอย่างเร่งรีบเดี๋ยวก่อนครับแม่อันดึงมือคุณดาราไว้ ผมว่าเราควรจะเตรียมของไปทำบุญที่วัดด้วยดีไหมครับนั่นสินะแม่เกือบลืมไปเลยคุณดาราพยักหน้าเห็นด้วยแล้วทั้งสามคนก็รีบไปตลาดเพื่อซื้อของสำหรับทำบุญจากนั้นก็มุ่งหน้าไปยังวัดที่มะลิบอกทันทีวัดแห่งนั้น ตั้งอยู่บนยอดเขาที่ค่อนข้างสูงชันทางขึ้นค่อนข้างคดเคี้ยวและลาดชันแต่ทั้งสามคนก็ไม่ย่อท้อพวกเขาขับรถขึ้นเขาไปอย่างช้าๆด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยม ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงวัดจนได้ภาพแรกที่เห็นคือต้นโพขนาดมหึมาแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมไปทั่วบริเวณหน้าโบสถ์บรรยากาศภายในวัดเงียบสงบร่มรื่นและเย็นสบายอันรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่นี่เขารู้สึกเหมือนกับว่าพ่อของเขากำลังรอเขาอยู่ที่นี่แม่ครับผมว่าเราเข้าไปข้างในกันเถอะครับอันพูดคุณดาราพยักหน้าทั้งสามคนเดินเข้าไปในโบสถ์ภายในโบสถ์ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใบหน้าของท่านดูสงบและเปลี่ยนไปด้วยเมตตาอันจุดธูปเทียนบูชาพระเขาอธิษฐานขอให้ได้พบกับพ่อในเร็ววันหลังจากไหว้พระเสร็จแล้วทั้งสามคนก็เดินออกมานอกโบสถ์พวกเขามองไปรอบๆบริเวณวัดแต่ก็ไม่เห็นวี่แววของคนที่ตามหา หรือว่าพ่อจะไม่ได้อยู่ที่นี่ อันเริ่มรู้สึกหมดหวัง